ครับ
คุณน่ะยังหล่อขนาดนี้เลย
เออ
แล้วเพื่อนคุณน่ะ หล่อเปล่า
เป็นไงวะ
ไอ้เรื่องหล่อเนี่ยผมจะบอกให้นะครับ
พี่คะไม่ต้องเสียงเหมือนนี่ก็ได้ค่ะ
<laughs> คือมันรูปร่างมันเบียดเบียดกันอยู่นะครับ
อุ้ย
บิดเบียน
เดี๋ยว
เปลี่ยน
อะไรวะ
เดี๋ยวผมเรียกมา
เปลี่ยนกันเลยเหรอ
เปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยน
ใช่ครับ
อุ้ย
เลยเหรอทำไมเอาไงเอาไงเปลี่ยนแล้วจะหล่อเหรอวะ
แผน
เปลี่ยนแล้วจะหล่อไง
แผนเว้ย มีคนเขาอยากเจอมึงว่ะ
ลง
อุ้ย
ใครอยากเจอ
นู่นน่ะ
ยังเนี่ยฮะ
ข้างในข้างในทำความรู้จักเขาหน่อย
เฮ้ยไม่ใครไม่ ไม่ไม่รู้จักใครเลยนะ
เออน่ะไปรู้จักกับเขาหน่อย
จะดีเหรอ
เออมานิดนึง
ใครมา
นู่นไง นู่น
ใจไม่ดี
ใครมา
สับ
สัตว์ประหลาดเหรอ
สับประหลาด
นี่ที่หลังอะเวลาจะไปไหนมาไหนพยายามรวมกลุ่มกันหน่อย
ทำไมอะ
พอกูอยู่คนเดียวเขาเรียกกูสัตว์ประหลาดแล้ว
เออแป๊บเดียวไม่ได้เลย
เขาเรียกว่าพุทธศักราชครับ
อ๋อ
พี่สาวพี่จอยนะคะ
เด็กมันยังพูดไม่ชัดี
มองโลกในแง่ด
นะ
ขอบคุณ
เออ
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ
ไหนล่ะเพื่อนคุณน่ะ
นะ
โน่นครับผมอยู่ด้านหน้าบ้าน
ไหนอ่ะ
เฮ้ยลองดู
นะ
พี่จอยนะ
หน้านี้
ก็
ครับ
อยากเห็นนะคะ
อืมรอสักครู่นะครับคุณผู้หญิง และคุณผู้ชาย
ใคร
ฮะไม่มีผู้ชายไม่มีผู้ชายมานะคะ
เออ ผู้หญิงล้วนค่ะ
ล้วนเหรอ
นี่เจอหน้าหรือยัง
ดูซิดูซิเป็น
ไหนอะ